สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Maewhan ได้ลาบปลาตองพี่น้อง ได้ลาบปลาตองเด้อพี่น้อง นี่ มันน่ากินสุดๆนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณนะคะทุกคน มาโซยกันเลยนะคะทุกคน มีสีสันกับมะม่วง เพราะว่าช่วงนี้มะม่วงเยอะ มันก็เป็นหน้ามะม่วงอยู่แล้วเนาะ นะคะทุกคน นี่สีสันสวยงาม มีผักสด มีมีส้มผักนำพี่น้อง ปลาส้มผัก ส้มผักนะคะ แล้วก็ลาบปลาตองเด้อพี่น้องเด้อ อาจารย์เขาเป็นกองคือเก่า เขาเป็นกองคือเก่านะคะทุกคน มาค่ะ แซ่บคือเก่าพี่น้อง ลองเอ็กซ์เพลกันเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย คุยคำใหญ่ๆได้อพี่น้อง ลาบปลาตอง นี่ช่วงนี้นะปลาเยอะนะคะ พริกเป็นเม็ดเลย อืม เยี่ยม อันนี้ส้มผักกับพี่น้องจ้ะ อืม very good พริกโดด ไม่พูดมากเจ็บคอ อืม ยอด บักแตงพี่น้อง อืม อลังการ อร่อย อร่อย โซดำสมพักกับพี่น้อง แซ่บๆ อืม เยี่ยมเยี่ยม โซยต่อทุกคน เมื่อกี้มีสิ่งรบกวนเยอะแยะ ย้ายเข้าในบ้านเลยนะคะทุกคน อืม สุดยอดเลยนะคะทุกคน กินเนื้อแตกเนื้อแตนพี่น้อง ผักพี่โดด ลาบปลาตองกับแซ่บได้เด้อพี่น้องส้มผัก คุยคำใหญ่ๆเลยค่ะทุกคน อ่า พริกเป็นเม็ด อันนี้เป็นยอดบักกอกพี่น้อง มะกอกญี่ปุ่น อร่อยเหาะเลยทุกคน อืม อร่อยเหาะเลย วันนี้มีมะม่วงสร้างสีสันนะคะทุกคน สีแดงอร่ามฉ่ำ ดูสิพริกก็ไม่เผ็ด นี่ หักไว้ก่อนนะทุกคน นี่ นี่ ใส่อย่างนี้เลยทุกคน อืม very good เยี่ยม ส้มผักพี่น้อง กะหล่ำแล้วก็ผักแป้นเด้อ อย่างนี้เลย หมดไปหลายเม็ดแล้วทุกคน เหงื่อกำลังแตกพักๆเลยนะ ลาบปลาตองพี่น้อง อย่าคุยคำหน่อยพี่น้อง คุยคำใหญ่ๆเลย จังแซ่บ อืม very good คุยคำใดก็แซ่บคำนั้น ส้มผัก อืม แตงปลอดสารพิษ จากสวน หิวตามเลย อืม เอาเม็ดนี้ดีกว่า หักครึ่งเลยทุกคน กรอบมาก พริกก็กรอบกรอบ นี่ อย่างนี้เลย หักไว้เรียบร้อยแล้วเอาทีละครึ่งนะคะทุกคนเพราะว่า มันจะเผ็ด นี่เพราะว่ามันเผ็ดอยู่แล้วพริกเนี่ยพริกกะเหรี่ยงนะคะทุกคนเนี่ย เผ็ดมาก เผ็ดแสบ อืม อืม ผัก Maewhan ทุกคนยอดมะกอก นี่พี่สโนเขาให้มาเด้อทุกคน เนี่ย มันโดนฝนแล้ว ออกยอดเยอะมาก งามงามทุกคนนี่ดูสิ มะกอกญี่ปุ่น ขอบคุณพี่สโนพี่สุนีนะคะ นี่ให้ผักสดมา งามมากงามมากทุกคน อืม ไม่ต้องกินคำหน่อยพี่น้อง กินคำใหญ่ๆจังแซ่บ Maewhan ชอบกินคำใหญ่ๆนะบ่ชอบกินคำหน่อยหรอก มันบ่แซ่บ หักไว้เลย หักไว้เลยทุกคน อร่อยสุดๆนี่คุยคำใหญ่ๆเลยทุกคน นี่คำใหญ่ๆไปเลยนะพริกเราก็หักไว้แล้วเนี่ยเอาครึ่งเดียวพอนะคะทุกคน ไม่ต้องกิน หมดเม็ด เหงื่อไหลแล้วตอนนี้ อืม เยี่ยมจริงเยี่ยมจริง อร่อยแบบ ส้มผักพี่น้องเอ้ย ส้มผักก็ได้เรื่องอยู่นะเนี่ย คำใหญ่ๆไปเลย อืม สดจังเลยพี่น้อง อืม very good สุดยอด เยี่ยมจริงนะคะทุกคนนี่ คุยเลยพี่น้องก็ต้องไปยานมันหมดนะคะทุกคนนี่ คำใหญ่ๆแบบนี้ แล้วก็มีพริกเม็ดเนาะ Maewhan ก็จะมีพริกเม็ดนะ อืม เพราะว่าเขาทำขายเขาทำให้เผ็ดอยู่แล้วเนาะ เด็กๆก็กินได้ผู้ใหญ่ก็กินดี เราชอบเผ็ดเราก็กินพริก เม็ดไปด้วยนะ เยี่ยม เยี่ยมมาก นี่ Maewhan ชอบกินทุกคน เป็นยาหมดทุกอย่าง ผัก ปลอดสารพิษ ไม่ได้ฉีดอะไรเลยทุกคน งามงามงาม Maewhan สะออน Maewhan เอามากำเบลเลอร์บลานะทุกคนเนี่ย ใบมะกอกฝรั่งเขาเรียกเขาเรียก ใช่ไหม กอกฝรั่งใช่ไหมหรือว่ากอกญี่ปุ่นไม่รู้นะ อืม มันจะเหมือนยอดมะกอกบ้านเราแหละรสชาติมัน เป็นยาหมดแหละทุกคนนี่คุยคำใหญ่ๆไปเลยทุกคน อืม โอ้ย เผ็ดแล้ว อืม เยี่ยม จะหมดแล้ว หิวครับพี่น้อง ข้าวเช้า Maewhan สิบเอ็ดโมง ยอดมะกอก เก็บมาสดๆทุกคน อืม Maewhan ชอบกินก็อย่างนี้แหละ อืม ก็จะเหี่ยวมั่งเพราะว่าโดนพัดลม นี่หมดแล้วทุกคนหมดแล้ว คำใหญ่ๆเลยเริ่มจะเผ็ดละ เริ่มเผ็ดแล้ว อันนี้แตง สุดยอด คำสุดท้ายหมดแล้วทุกคน อืมเกลี้ยงเลย เกลี้ยงเลย คำสุดท้ายต้องอาศัยพริกเม็ดเนาะครึ่งเม็ดเนี่ย เม็ดนี้เม็ดใหญ่ Maewhan กัดสามคำเลยทุกคน อืม very good เลยนะเนี่ย อืม ส้มผักกับเบิดพี่น้อง อืม ก็เยี่ยมอยู่นะทุกคน อร่อย ลาบปลาตองก็อร่อย แล้วก็ ส้มผักก็แซ่บ แล้วก็ผัก มีผักใบมะกอกแล้วก็ มีแตงหมดแล้ว เกลี้ยงตับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย